Hello everyone, I'm Mu from SANY Heavy Industry. I'm very happy to be here introduce our new model mining truck, SKT90E. Environmental protection right now is the most important issue in the world now. There are more and more electric truck, electric cars in the road, but for the electric mining truck, it's not available in Thailand now.
สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องจักรรถ SANY SKT 90E เป็นรถ EV เจ้าแรกที่เราได้นำเข้ามาเป็นคันแรกของประเทศไทยนำเข้าโดยบริษัท Leadway Heavy Machinery ครับ ในตัวรถ SKT 90E เนี่ยมีน้ำหนักบรรทุกได้ 60 ตัน และจุดเด่นของมันเนี่ยคือไม่มีเครื่องยนต์นะครับ เราใช้มอเตอร์ร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ โดยมอเตอร์เนี่ยเรามีอยู่ 2 ตัว มอเตอร์ตัวแรกคือมีกำลัง 380 กิโลวัตต์ มอเตอร์ตัวที่ 2 200 กิโลวัตต์ รวมแล้วเป็น 580 กิโลวัตต์ ร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 4 speed ส่วนจุดเด่นอีกจุดคือแบตเตอรี่ครับ เราเลือกใช้ของยี่ห้อ CATL ลิเธียมไอออนฟอสเฟตเป็นเทคโนโลยีใหม่ มีความจุของแบตเตอรี่ที่ 350 กิโลวัตต์อาวสำหรับ charger ครับ เราเป็น charger ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีกำลังไฟในการอัดประจุไฟฟ้าที่ 300 กิโลวัตต์ครับ มีหัวจ่ายไฟอยู่ 2 หัว หัวแรกอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ แล้วก็หัวที่ 2 อยู่ที่ 140 กิโลวัตต์ รวมเป็น 300 กิโลวัตต์ครับ ความจุขนาดนี้สามารถที่จะทำงานได้ทั้งวัน เหมาะสำหรับในการบรรทุกจากด้านบนคือ downhill ลงมา เราจะมีระบบ brake system แล้วจะมีการชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ เพื่อให้รถเนี่ยทำงานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ระบบเบรกก็จะมีตัวช่วยเบรกอีกอย่างหนึ่งคือว่า electronic brake ร่วมกับ mechanic brake นะครับระบบช่วงล่างนะครับ เราเลือกใช้ของยี่ห้อ Hende แล้วก็ระบบ Front Suspension ด้านหน้า ระบบการสั่นสะเทือนหน้า เรียกว่า Hydropneumatic ความนุ่มนวลทำให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายไม่กระทบกระเทือนซับแรงสั่นสะเทือนได้มากขึ้น ส่วนด้านหลังเนี่ยเราเลือกใช้แหนบจะเป็น leaf spring แหนบของเราเนี่ยเรามีถึง 18 แผ่น แล้วก็ความหนาถึง 27 มิลนะครับ ซึ่งจะรองรับน้ำหนักบรรทุกเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเพลาหน้าเนี่ยเราสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 25 ตัน เพลากลางและเพลาหลังรองรับน้ำหนักได้ 35 ตัน ส่วนยางเราเลือกใช้ยางแบบ Radial E4 นะครับ เป็นยางขนาด 1,600 R25 ซึ่งเป็นขนาดใหญ่กว่าท้องตลาด รองรับความร้อนได้ดีกว่า เพราะเป็นเรเดียลแล้วก็ไม่มียางในสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งาน เราจะมี Auto Grease การอัดจระบีอัตโนมัติ ซึ่งสามารถที่จะ ลดแรงช่างหรือพนักงานขับในการคอยอัดจระบี เพราะว่าอัดจระบีเนี่ยสามารถตั้งเวลาได้อัดได้ทุกๆ 5 นาที ทุก ๆ 10 นาทีนะครับ แล้วก็มีระบบ safety จุดหนึ่งก็คือว่าเรามีกล้องรอบตัวรถนะครับ มีว่าด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง หรือแม้กระทั่งในห้องคนขับสามารถเช็คได้ว่าพนักงานเนี่ยมีอาการง่วงหรือไม่เหมาะสมในการทำงานหรือไม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามีระบบ GPS สามารถที่ว่าเช็คการทำงานของรถ ว่าไปตรงตามที่ทำงานหรือไม่นะครับ อยากให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยได้เป็นเจ้าของทดลองใช้รุ่นนี้ครับ สามารถประหยัดพลังงานได้มากครับ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ปล่อยมลภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ครับผม
รถ EV นะฮะก็คือไม่ได้ใหม่แล้ว แต่มันยังใหม่กับรถที่ขนาดใหญ่ เราเอาไปใช้ในสถานที่ปิด เช่นในเหมือง สถานที่ไม่ได้ไป ยุ่งกับใครอะไรเงี้ยนะฮะก็การชาร์จไฟมันก็จะ cover ของตัวเอง เทคโนโลยีตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราสามารถเอื้อมถึงแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ ไม่ว่าจะเป็นถนนบนถนนนะฮะก็เหมาะสมนะฮะเป็นเหมาะสมที่จะไปใช้